สวัสดีค่ะแม่ๆกลับมาพบกับแม่มายูตามเคยนะคะ ที่ช่อง TWINMAMA_MAYU ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะพูดกันเรื่องนะคะ บทบาทสมมติใช่ไหมคะการเล่นบทบาทสมมตินะคะ ซึ่งด้านหลังนะคะเราเป็นชุดครัวนะคะ วันนี้เราก็รู้สึกว่าเราจะต้องแบบให้อยู่ในธีมครัวนิดนึงนะคะ ซึ่งวันนี้นะเรามาดูประโยชน์ 5 ข้อนะคะของการเล่นบทบาทสมมุตินะคะ ที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสมองของเด็กๆกันค่ะ ข้อแรกค่ะ ส่งเสริมทางด้านความคิดสร้างสรรค์ค่ะ การเล่นบทบาทสมมุตินะคะ จะเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ คิดนะคะ แล้วก็เกิดการจินตนาการนะคะ แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ในการแสดงบทบาทนั้นๆนะคะ อย่างเช่นนะคะ การที่ลูกนะคะ แสดงบทบาทเป็นหมออย่างนี้นะคะ หรือเป็นคนไข้อย่างเงี้ย แล้วก็คือจริงๆสองสาวเนี่ยชอบแสดงบทบาทนี้มากนะคะ คนนึงเป็นหมอแล้วคนนึงเป็นคนไข้นะคะ พี่เชอนะคะก็จะมาแล้วนะคะ นางก็จะไอคอแคกคอแคกคอแคกนะคะ มาให้น้องชานะคะ ซึ่งเป็นคุณหมอนะคะ เขาก็จะใส่ที่หูฟังใช่ไหมคะ ใส่แว่นตาอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็ตรวจฉีดยาอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันทำให้ณตรงนั้นน่ะเขาคิดนะคะ เขาใช้จินตนาการเขาคิดนะคะว่าเฮ้ยเวลาเขาจะไปหาหมอเนี่ยเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง เขาต้องทำท่ายังไง เขาต้องมีอาการยังไง เขาถึงจะไปหาหมอค่ะ 2. ส่งเสริมด้านความจำค่ะ เด็กๆนะคะจะจดจำนะคะ จะใช้การจดจำเนี่ยท่าทางลักษณะ การพูดหรือว่า acting ต่างๆนะคะของตัวละครนั้นๆนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติเขาจะเป็นแม่ครัวอย่างนี้นะคะ บางทีเวลาเราไปร้านอาหารนะคะ ถ้าสมมติมันเป็นแบบเป็นอะไรที่เรามองเห็นคนทำครัวอย่างเงี้ยเราพยายามจะชี้ให้ลูกดูนะคะ ว่านี่ไง เนี่ยเดี๋ยวน้องเชอน้องชายอยากจะเป็นแม่ครัวอยากจะเป็นเชฟใช่ไหมเนี่ยจะต้องทำอย่างคุณป้าอย่างนี้นะนู่นนี่นั่นเขาก็จะรู้สึกว่าเขาจดจำลักษณะท่าทางของคุณป้าแม่ครัวคุณป้าเชฟคนนั้นนะคะ แล้วพอเวลาเขากลับมาทำที่บ้านเขาก็อาจจะมาทำท่าคุกคุกคุกคนคนคนอะไรทำเหมือนคุณป้าที่แบบเราให้ดูนะคะ มันเป็นการกระตุ้นนะคะ ความจำของเด็กๆนะคะ เพื่อที่จะจำลักษณะของบทบาทนะคะ ที่เขาต้องการจะเป็นนะคะ ซึ่งมันดีมากนะคะทำให้เด็กๆมันเหมือนแบบว่าคอยจดจำนะคะเหมือนเห็นอะไรแล้วพอเรามาชวนเขากระตุ้นให้เขาได้มาเล่นบทบาทสมมุตินั้นๆเขาก็จะนึกขึ้นได้เลยว่า character ของบทบาทนั้นๆเป็นยังไง แล้วเขาจะต้องทำตัวแบบไหนลักษณะยังไงถึงจะเหมือนบทบาทนั้นค่ะ 3. ส่งเสริมทางด้านภาษาค่ะ การที่เขานะคะจะเล่นบทบาทสมมุติใดบทบาทสมมุติหนึ่งนะคะ เขาจำเป็นจะต้องรู้เหมือนกับว่าคำศัพท์นะคะขององค์ประกอบสิ่งแวดล้อมที่ควรจะอยู่ในบทบาทนั้นๆนะคะ อย่างเช่นชุดครัวชุดนี้นะคะ ก็คือแม่มายูตั้งใจนะคะ จะให้เด็กๆเนี่ยได้มาเล่นบทบาทสมมุติให้มันเสมือนจริงนะคะ ของการเป็นเชฟนะคะ เป็นคนทำครัว เป็นแม่บ้านแม่เรือน เป็นแม่ครัวอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเขาจำเป็นจะต้องรู้ศัพท์ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้ถึงแม้เชอชายยังจะไม่ได้พูดแบบว่าเต็มชัดเป็นคำเป็นอะไรแบบเป็นหลายๆพยางค์อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเวลาเขาฟังอ่ะเขาสามารถรับรู้ได้ว่าสิ่งที่แม่มายูพูดอ่ะมันหมายถึงสิ่งไหนสิ่งไหนมายูไหมแม่มายูพูดถึงกระทะ แม่มายูพูดถึงตู้เย็น พูดถึงแฮมเบอร์เกอร์ พูดถึงข้าวผัดปู พูดถึงอะไรซึ่งแบบเขาจะจินตนาการรู้แล้วว่าสิ่งที่เราพูดคืออะไรเปิดตู้เย็นตรงนี้กดไฟไมโครเวฟตู้อบ คือนางรู้หมดนะคะ ซึ่งคลังคำศัพท์พวกนี้มันเป็นสิ่งใหม่ของเด็กๆนะคะ ที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้นะคะ เพื่อที่จะ แสดงบทบาทนั้นๆนะคะ ซึ่งตรงนี้มันเป็นการกระตุ้นมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้เขาได้จำคำศัพท์ได้นะคะ เพราะว่าเขาได้เล่นกับมันจริงๆ เขาได้ใช้กับมันจริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ แม่มายูอย่างพวกเรื่องอาหารนะคะ แม่มายูจะให้เขาดู flashcard นะคะ ซึ่ง flashcard เนี่ยมันก็จะมีเป็นหมวดหมู่ใช่ไหมคะ เราก็เหมือนกับว่าบิวเขานะคะ คือจริงๆเป็นสายกินนะคะ อีแม่ก็เป็นสายกินนะคะ ก็เลยบิวลูกเป็นสายกินด้วยนะคะ เราก็จะมาดูเมนูอาหารนะคะ ทั้งเป็นของคาวของหวานแล้วก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งเขาก็จะจำได้แล้วว่าเมนูแต่ละเมนูเป็นอะไรเป็นอะไรนะคะ แล้วเขาอยากกินอะไรบางทีเขาก็ไปหยิบตัว flashcard นั้นนะคะ มาให้แม่มายูเพราะว่าเขาอยากกินนะคะ ซึ่งเนี่ยพอเวลาเขาจำเมนูแต่ละเมนูได้นะคะ แล้วก็พอเรามาทำอาหารจริงๆ แล้วเราก็พยายามเหมือนกับว่าอาจจะมีซื้อเป็นเหมือนเป็นโมเดลนะคะ ที่ลักษณะคล้ายเหมือนกับเมนูอาหารนั้นๆนะคะ มาให้เขานะคะ เขาจะยิ่งจำได้มากขึ้นนะคะ แม่มิวก็พยายามใส่ไปนะคะ ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ บางครั้งก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะทำให้เขาจำได้เนาะซึ่งมันดีมากนะแม่ๆเด็กๆก็จำคำศัพท์ได้เลยพอเวลาเราพูดถึงสิ่งนี้เขาก็จะปิ๊งเลยว่าหมายถึงอะไรค่ะ 4. ส่งเสริมทางด้านอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ก็คือการเล่นบทบาทสมมุตินะคะ บางเรื่องนะคะที่เราสื่อสารให้เขารู้สึกว่าคนเราเนี่ยมีอารมณ์หลากหลายนะคะ บางทีเรามีความสุข happy เสียใจร้องไห้นะคะ คือมันมีหลากหลายอารมณ์นะคะ เราพยายามต้องสื่อสารให้เขาได้รับรู้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองนะคะ บางครั้งนะคะเราก็อาจจะเช่นเหมือนแบบการแสดงบทบาทสมมุติให้เขาได้รับรู้ว่าเฮ้ยอารมณ์ของคุณแม่ตอนนี้เป็นแบบนี้นะ คุณแม่ร้องไห้เสียใจนะหม่ามี้ร้องไห้เสียใจนะเขามาปลอบโยนหม่ามี้ยังไง แล้วก็ในทางกลับกันถ้าสมมติว่าเขาจะร้องไห้แล้วหม่ามี้จะไปปลอบโยนเขายังไงนะคะ ในกรณีที่เราแบบเสียใจในบางเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะทำให้เขารู้เท่าทันตัวเองนะคะ แล้วก็อารมณ์เพื่อที่จะแบบว่าควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ในตอนที่โตขึ้นด้วยนะคะ และอีกอย่างนะคะ การเล่นบทบาทสมมุตินะคะ จะช่วยให้ลูกนะคะ เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นนะคะ เพราะว่าเขาได้ไปเล่นในตัวตัวนั้นอย่างนี้นะคะ เขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยการทุกข์ทรมาน เจ็บปวด หรือว่าเศร้าเสียใจเนี่ยเป็นยังไงทำให้เขาเห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยค่ะ ข้อ 5 ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็เป็นการส่งเสริมทางด้านสังคมค่ะ การที่เด็กๆนะคะ ได้เล่นบทบาทสมมุตินะคะ กับคนอื่นนะคะ ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยสองแฝดเขาต้องเล่นด้วยกันแล้ว 2 คนถูกต้องไหมคะ การที่เขาได้มีคนที่ 3 คนที่ 4 นะคะ มีเพื่อนนะคะ ร่วมเล่นด้วยนะคะทำให้เขารู้จักการเข้าสังคมนะคะ การรู้จักการ แบ่งปันนะคะ แชร์ริ่งนะคะ หรือว่าการที่เหมือนกับรอคอย สมมุติว่าเพื่อนเขาเล่นของชิ้นนี้อยู่นะคะ เขาต้องรู้จักในการรอนะคะ ซึ่งเรื่องพวกนี้ด้วยความที่บ้านเราลูกแฝดเนาะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องปลูกฝังมากๆเลยนะคะแม่ๆเพราะว่าเด็กอ่ะบางทีเขายังไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องให้ทำไมเขาต้องแชร์ริ่งอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งสองคนเนี่ย บะหมี่ก็ยังจะต้องปวดหัวอยู่ทุกวัน คือประมาณว่าจะต้องคอยบอกเขาตลอดนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาก็ขวบกว่ายังไม่ได้เข้าใจจริงๆนะคะ บางครั้งเขายังใช้อารมณ์อยู่ในการที่จะแบบร้องไห้โยเย ที่จะแบบตัดสินใจว่าแบบฉันจะร้องฉันจะเอาอะไรอย่างนี้นะคะ แต่การที่เล่นบทบาทสมมุติไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ จะทำให้เขารู้สึกว่าหรือการเล่นบทบาทสมมุติเนี่ยจะช่วยทำให้เขานะคะ เข้าใจในสิ่งนี้นะคะ แล้วพอเวลาไปเจอเพื่อนนะคะ อย่างการที่เขาไปเข้าคลาสนะคะ แม่มายูพาไปเข้าคลาสเหมือนกับเรียนกับอาจารย์ต่างชาติอย่างนี้นะคะก็จะมีรุ่นน้องรุ่นพี่นะคะ ที่ไปเล่นของเล่นร่วมกันอย่างนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าการที่เขาสองคนอะเล่นบทบาทสมมุติอยู่ที่บ้าน แล้วก็ฝึกการแชร์ริ่งอยู่ที่บ้านเนี่ยทำให้การที่เขาไปเข้าสังคมข้างนอกอะเฮ้ยเขาโอเคว่ะเหมือนว่าเฮ้ยเขาโอเคอะเขาเอาของไปแบ่งน้องนะ แล้วก็เขารอให้พี่เล่นเสร็จแล้วเขาค่อยไปเล่นนะ อะไรประมาณนี้เหมือนกับว่ามันทำให้เป็นการปลูกฝังไปในตัวเลยนะคะ ที่แบบให้เขารู้สึกว่าการเข้าสังคมเป็นยังไงการมีผู้อื่นร่วมเล่นบทบาทสมมุติกับเขาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมการเล่นบทบาทสมมุติเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันดีมากๆนะคะสำหรับเด็กๆเนาะยิ่งการที่เขาได้เคลื่อนไหวนะคะ ได้เคลื่อนไหวร่างกาย เคลื่อนไหวนิ้วมือหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นการที่เขาแบบให้ได้เล่นได้สมบทบาทนะคะ สมมุติเขาเล่นเป็นทหารเล่นเป็นคุณหมอ เล่นเป็นเชฟหรือเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยการที่เขาเล่นในหลาย ๆ บทบาทนะคะทำให้เขาได้เกิดการเคลื่อนไหวเหมือนปล่อยพลังอ่ะแม่ๆก็ทำให้เขาได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ได้เต็มที่นะคะ ซึ่งถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีทั้งทางด้าน mental นะคะ ทางด้านจิตใจแล้วก็ทางด้านร่างกายนะคะแม่ๆก็ยังไงนะคะ อย่าลืมนะคะลืมหาเวลานะคะ คุณพ่อคุณแม่เล่นบทบาทสมมุติกับลูกๆนะคะ เอาเข้าจริงอ่ะไม่จำเป็นจะต้องมีชุดครัวใหญ่ ๆ แบบนี้ ไม่จำเป็นจะต้องมีแบบของอะไรเลยก็ได้นะคะแม่ๆหาสิ่งรอบตัวที่มีอยู่ที่บ้านนะคะแม่ๆมาสร้างบทบาทสมมุตินะคะ สมมุติเรามีแค่หนังสือพิมพ์ เรามีแค่อะไรอ่ะเราเอาหนังสือพิมพ์มาฉีกฉีกฉีกมาทำใส่เป็นอาหารทำเป็นนู่นนี่นั่น คือมันทำได้หมดนะแม่ๆคือบางทีอ่ะ การที่ไม่จำเป็นต้องมีของอะไรเลย แล้วสามารถสร้างจินตนาการเพื่อให้สิ่งของที่แบบเล็กๆน้อยๆหรือมันไม่ใช่เลยไม่เหมือนเลย แล้วจินตนาการว่ามันเป็นสิ่งนั้นอ่ะอันนี้มันน่าจะแบบเหนือขั้นไปอีกนะแม่ๆซึ่งแบบมันดีมากนะคะ ก็แม่มายูก็อยากจะสนับสนุนนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ หาเวลาเล่นบทบาทสมมุติกับลูกๆนะคะ นอกจากประโยชน์ 5 ข้อที่จะได้แล้วยังเป็นประโยชน์ทางด้านร่างกายนะคะ ที่เด็กๆจะได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะคะค่ะ ก็ยังไงหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับแม่ๆเนาะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกด subscribe นะคะ ช่อง TWINMAMA_MAYU ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากติดตามแฝดซ่าชากับเชอร์ Twin Sister ของสองสาวทาง Facebook ด้วยนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพวกเราด้วยนะคะ วันนี้แม่มายูไปแล้วนะ บ๊ายบาย